จิ้ม ขนมจิ้ม
สวัสดีพี่น้องพามาเบิงบักม่วงบอกเลข พี่น้องว่าตัวใดพี่น้อง
หนึ่งศูนย์เจ็ด เป๊ะ เลขว่าง่วงนี่ หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด
เลขหยัง
หนึ่งศูนย์เจ็ด
เลขหยัง
เลขบักม่วง
เลขบักม่วง
เห็น
เนี่ย
แต่ว่า เลขตัวที่เจ็ดน่ะมันขาดไปแล้ว
อืม ตัวที่เก็บมันบ่ชัดติ
เมียน
อืม ขนาดเด็กน้อยก็ยังตีได้เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งคักๆอืมอืม ข้างล่างนี่ตีเป็นเจ็ดพะนะ เอา บ่ได้เว้าเด้ อั่นข่อย อั่นข่อยก็ว่าหนึ่งศูนย์ซื่อๆแหล้วพี่น้อง
ทั้งข้าง
แต่ว่าอั่น
ทั้งข้างมัน
เพิ่นว่าหนึ่งศูนย์เจ็ดว่าซั่นพี่น้อง อืม เบิ่งซอยกันพี่น้อง เบิ่งซอยกัน
จะกินเทวะ
เบิ่งซอยกันแล้วก็ตีซอยกันเนาะพี่น้อง แม่นบ่ ก็ชัดเจนอยู่แล้วคือเพิ่นว่า เออ สร้างตีเป็นแท้ล่ะ เนาะ มึงแหน่ เห็นไหม
เจ็ดมันขาดไป
นี่ เอาขาดไปไสหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดมันก็อยู่ข้างล่างนี่เด้ ก็นี่เด้เจ็ดก็ได้ นี่เด้
เจ็ด
นี่แม่เจ็ดแม่
เจ็ดมันกระมวนไปค่ะ
แต่ว่าหนึ่งกับศูนย์นี่ชัดเจ็ดก็ชัดอยู่
ชัดแต่ขา
อืม ตีจั่งใดจั่งว่าหนึ่งศูนย์เจ็ดพะนะพี่น้องข้อยสิซื้อไว้อยู่ดอก แต่เก้าบาทสิบบาทอยู่พี่น้อง บ่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันเด้อพี่น้อง เอามาให้เบิ่งเป็นแนวทาง ผู้ใดสิตีว่าจั่งใดตีซอยกันเด้อค่ะพี่น้อง อืม มันชัดเจนแหมพี่น้อง เนาะ พวกเจ้าว่าบ่ อืม ชัดเจนเลย ขนาดเด็กน้อยอนุบาลนี่นี่พี่น้อง เด็กน้อยอนุบาล
อนุบาลสอง
อยู่อนุบาลสอง
อนุบาลสอง
บอกเลขถูกทุกงวดเด้นี่พี่น้อง งวดนี้เพิ่นว่าศูนย์หกเก้าเก้าว่าซั่นเพิ่นว่า ผัดมาเห็นเลขบักม่วงเพิ่นผัดมาตีให้ รู้จักแล้วว่าเลขหยังเพิ่นว่าหนึ่งศูนย์เจ็ดพะนะ เพิ่นว่า อืม หนึ่งก็เป็นหนึ่งอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์ก็เป็นศูนย์ล่ะ เจ็ดก็เป็นเจ็ดคือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อื หนึ่งศูนย์เจ็ดว่าซั่น ให้เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่บัวก็เอามาลงให้เรื่อยๆค่ะ เพราะว่าแม่บัวบ่ได้เอาไอ้แนวทางมาลงให้โดนแล้ว มื้อนี้เห็นก็เลยเอามาลงให้เบิ่งเนาะค่ะ เอามาให้เบิ่งเป็นปริศนาอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เอาถ้ามักถ้าชอบก็จวดไปเรื่อยพี่น้อง ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านบ่ต้องไอ้อิหยังมากมายเนาะค่ะบ่ได้ชักชวนให้เล่นการพนัน เอามาให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะ หาโชคหาหมานนำกันเด้อค่ะพี่น้อง หลานน้อยเพิ่นตีหนึ่งศูนย์เจ็ดว่าซั่นพี่น้องจ้ะอืมหลานก็อยากกินหลานก็อยากกินบักม่วงพี่น้องสิให้ฟานให้กิน อืม อืม <laughs>
กินมาได้เด้อมันมีเลขสิบอก
กินได้ <laughs> ถ่ายรูปไว้แล้วนี่ จ้า ฝากกดติดตามแหน่เด้อค่ะพี่น้อง
บ่ได้เบิ่งเลขบักม่วง
อืม จ้า สวัสดีค่ะ